แม่ก็ไปเอายา
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย พบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ นายแก้วแชนแนล มื้อนี้ก็มีคลิปน้อยๆ นะครับ คลิปการเดินทางทำมาหากินนะครับ ออกเช้าเข้าค่ำ วิถีชีวิตคนจรพี่น้อง กับถนนเส้นเก่านะครับ รถคันเก่า เมียคนเก่านะพี่น้อง เพิ่มเติมคืออาจจะงามขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยนะครับ หลังจากนางได้ไปเข้าคลินิกนะครับ ด่วนเมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องป้องปายเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำให้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ วิถีคนจรออกเช้าเข้าค่ำพี่น้อง ง้อม้อยหอยทากนะครับ วันนี้ก็บ่มีข่าวคราวอีหยังหลายดอกพี่น้องนะครับ ตั้งมาถ่ายให้เห็นภาพถนนสวยๆ นะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ของบ้านข้าน้อยเองนะครับ ข้าน้อยสิไปไสนะพี่น้อง มื้อนี้ข้าน้อยสิไปทำงานคือเก่านะ <laughs> เอ้า บ่เว้าติคิดดี <laughs> เก็บซีวี
ค่ะ
โอ้ ออกกล้องให้แหน่ ออกกันคลิปให้แหน่ เออ
หิวข้าว
หิวข้าว <coughs> ยินดีมีอารมณ์เว้าพี่น้อง หิวข้าว มื้อนี้ก็ไปนำสิริคือเก่าล่ะพี่น้อง สิริพาไปนะครับ สวยงามบ่ครับ บรรยากาศยามเช้าประเทศไทยเฮานะครับ เที่ยวไทยยังไม่หมด อย่าเพิ่งไปต่างชาตินะพี่น้องเนาะ
เขียวแต่หน้าตา
เบิ่งวิถีชีวิตคนจรพี่น้อง ออกถนนใหญ่เดี๋ยวนี้สิพาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งถนนหนทางการดำเนินชีวิตนะพี่น้องเนาะ ถนนเส้นนี้พี่น้องคือสิจำกันได้เนาะครับนี่เนาะ ถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลข 2 นะพี่น้องเนาะ ถนนสายมิตรภาพนะครับ ถนนสายมิตรภาพ กรุงเทพฯ หนองคายพี่น้อง สระบุรีหนองคาย แม่นบ่ มิตรภาพนี่สุดอยู่สระบุรีบ่ มื้อนี้สิให้เบิ่งนะพี่น้อง สิให้พากันวิเคราะห์ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับเด้อ สิเบิ่งว่าจากนี้ไปอุดรนะครับ จากนี้ไปอุดร พี่น้องสิได้เห็นนะครับ ถ้ามองในการสัญจรท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิเห็นประวัติศาสตร์ถนนนะครับ ที่ข้าพเจ้านายแก้วแชนแนลเนี่ยสิเว้าสู่ฟังนะครับ ประวัติศาสตร์ถนน ถนนเส้นนี้เขตอำเภอโนนสะอาดพี่น้อง เนี่ย ยูเทิร์นมหันตภัยเนาะพี่น้อง เนี่ย ยูเทิร์นทางหน้าผมนี่เนาะพี่น้องเห็นบ่ ยูเทิร์นมหันตภัย ก่อนสิได้ไฟแดงนี่ เกิดการสูญเสียนับร้อยนะพี่น้อง ยูเทิร์น ออกมาขนหัวลุกพี่น้อง ออกมาขนหัวลุก นี่คือไฟแดงแห่งน้ำตาเด้อพี่น้อง กว่าสิได้ไฟแดงนี่มานะครับ ปลัดอำเภอโนนสะอาดนี่ ต้องไปร้องให้ขออยู่กรมทางหลวงนะครับ ใส่น้ำตาขอมาเลยครับ สี่แยกนี่ สี่แยกโนนสะอาดนี่ครับ เอิ้น หรือบ้านแถวนี้เขาว่าสี่แยกน้ำตานะพี่น้อง สุวิทย์เนาะ อันใดวะ เฮ้อ สุวิทย์ เพิ่นก็มาเบิ่งนะครับ มาออกข่าวนะครับ กี้รัฐบาลเนาะ กี้ทางหลวงให้มาเฮ็ดให้นะครับ ไฟแดงตรงนี้ ถึงสิเส้นขาขึ้นพุ้นนะครับ ขาขึ้นข้างเซเว่นเนี่ย กับทางนี้นี่ ถนนสิบ่เตรียมกันเท่าไหร่ แต่ก็ดีนะครับ ซุมื้อนี้รถอุบัติเหตุหลาย แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นบ่ปล่อยไฟเขียวพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ เขียวตรงกับเขียวขวานี่ควรสิปล่อยพร้อมกันนะครับ ในความรู้สึกของประชาชนนะครับผม แล้วบาดนี้เพิ่นมาปล่อยตรงนะครับ ปล่อยตรงแล้วค่อยปล่อยเลี้ยวขวาพี่น้อง เลยเฮ็ดให้ผู้ที่อยู่ทางเลนขนานนะพี่น้อง มายูเทิร์นนะครับ มาเลี้ยวขวาอยู่ในไฟแดงนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุอีกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถึงกับเสียชีวิตหรอกครับ แต่ก็เสียทรัพย์สินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเจ้านี่ปล่อยเส้นตรง ตรงเลี้ยวขวานะครับ สิจักนาที จักวินาทีก็แล้วแต่นะพี่น้อง เส้นมาจากตำบลโพธิ์ศรีสิเข้าตลาดหรือไปขอนแก่น เลี้ยวขวาขอนแก่นก็ตรงเลี้ยวขวาพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เข้ามาจากตลาดสิไปอุดร ก็สิไปโพธิ์ศรีก็ตรงเลี้ยวขวาพร้อมกันจังซี่เนาะพี่น้อง ก็สิบ่เกิดอุบัติเหตุเลยครับ ตอนนี้เพิ่นมาเขียนป้ายปักไว้เนาะครับ อยู่เลนขนานว่า ห้ามเลี้ยวขวา ว่าซั่นเด้ ห้ามเลี้ยวขวา แต่ว่าท่านเปิด เลี้ยวขวาบ่พร้อมกันกับทางตรงนะครับ คำว่าคนมันก็ฝ่าฝืนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้เพื่อหยังครับ หรือว่าเฮ็ดไว้เพื่อเก็บกินผลประโยชน์นะครับเนาะ อันนี้ก็เก็บไว้ให้คิดสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ